แบบฝึกหัด 1.3 จำนวนนับไม่เกิน 200 นะคะ ข้อที่ 1 เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก และตัวเลขไทยแสดงจำนวนนะคะ เรามาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 กันนะคะ จากรูปนะคะก็จะเป็น 128 นะคะ ตัวเลขฮินดูอาราบิกก็จะเป็น 128 แล้วก็ตัวเลขไทย 128 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะก็จะเป็น 150 นะคะ 150 150 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ก็จะเป็น 100 นะคะ 10 20 30 40 50 60 70 80 186 นะคะ 186 186 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ก็จะเป็น 100 กับ 2 นะคะ ก็จะเป็น 102 102 นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ก็จะเป็น 100 200 นะคะ 200 200 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 2 กันนะคะ เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนนะคะ ข้อที่ 1 ก็จะเป็น 110 นะคะ 110 110 นะคะ ต่อไปตัวหนังสือก็จะเป็น 110 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ก็จะเป็น 121 นะคะ 121 121 นะคะ ต่อไป 121 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ก็จะเป็น 139 นะคะ ก็จะเป็น 139 นะคะ 139 139 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ก็จะเป็น 100 นะคะ แล้วก็ 52 นะคะ 152 152 1 100 5 10 2นะคะ ต่อไป